สวัสดี เอฟ ซี แม็กกี้สายกินทุกคนด้วยนะครับผมมื้อนี้ผมก็สิไปกินเป้ไปทิมขยะกับน้องแม็กกี้นะครับผม เดี๋ยวก่อน จะ
เลย แล้วแล้ว
ขยะครับ ขยะครับผม นี่ก็ขยะนะฮะ กสิค้นไปทิมให้เบิดเลยนะครับผม พี่น้อง
โอ้โห
เมื่อพี่น้อง
หมดกระตาเลย
เยอะมากครับรอบรอบนี้เยอะมาก
หมดกระตา
น้องมากกี้ สวัสดีครับ
น้องกี้นะคะเป็นคนขับ
พี่น้อง ขยะเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวขอตัวไป ยกขึ้นรถก่อนนะครับไป ขยะกะสิหกจังหน่อยนะครับผม จะขนไปขึ้นรถนะครับผม หืม
โอ้โห
เงามั้ง
เสียวมือมาก
เต็มรถเลยนะครับผม แล้วก็ติดตัดไปตอนขี่รถไปหอดนะ
นี่นาฬิกากันยุงนะคะ
จะถึงนะครับผมไป นี่น้อง
บ่พาแม่ใหญ่เงิ้งบ่ล่ะคือไปนั่งตะทางพุ่น
นี่ครับ ขยะเยอะมากนะครับผม
เอาไปตั้งอันนี้
เดี๋ยวผมก็จะไป ทิ้งเลยนะครับผมไป เรากำลังจะไปถึงแล้วนะครับผม ตนานี้นะครับผมแต่หอดแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับผม นี่นะ ทางเข้านะครับ ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ
คือถิ่ม
นี่นะ ขยะทิ้งไปนะครับผม เป็นขยะส่วนรวมพี่นะครับพี่น้อง
เขาว่าได้ซ้ำบ่
เป็นขยะส่วนรวมนะฮะ
เขาว่าได้ซ้ำ
เยอะมากเลยนะครับผม มีทีมได้จากหมู่บ้านแม่ หรือว่าหมู่บ้านเดียว
หมู่บ้านเฮานี่เนาะ
หมู่บ้านเดียวนะครับผมหมู่บ้านบ้านหินเหล็กไฟนะครับ นะครับพี่น้อง นี่ ดูครับผม ก็มาทิ้งขยะนะครับ ขยะเยอะมากนะครับผม เยอะมากนะครับ อืม นี่น้อง มาแต่ผุนเลยนะครับ แล้วก็มีหมองน้องสาเป็น ให้ทีมลงไปนะครับผม แต่ว่า คนมาทิ้งข้างนอกเยอะมากนะฮะ ที่มีน้องสาหมองหันให้ทิมหมองหันนะครับแต่ว่าคน คนมาทิ้งตรงนี้เยอะมากนะครับ เราเลยเข้าไปไม่ได้นะครับผมเราก็เลยมาถิ่มไว้หมองนี้นะครับ มีคนมาถิ่ม ทิ้งทิ้งมามีคนมาทิ้งก่อนนะครับมาถิ่มไว้หมองนี้เฮาเลยเขาบ่ได้เฮาก็เลยถิ่มหมองนี้นะครับผม โอเคครับพี่น้อง เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับผมทิ้งทิ้งขยะเสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับผมบาย เมื่อพี่น้องเขา สวยมากนะครับเดี๋ยว ข้างๆก็มีนะฮะ รอบข้างมีหมดเลยนะครับ พี่น้องเบิ่ง ดูครับ ข้าวเต็มเลยนะครับผม ข้าวเขียวนะครับผม ยังไม่สุกนะฮะ ออกเหลืองๆจังหน่อยแล้วนะครับพี่น้อง
โอ้ยบ่ทันได้ส่วนอยู่
เพราะว่าเป็นสีเหลืองอ่ะ นี่พี่น้อง ข้างๆมีข้าวหมดเลยนะครับ ค่ะ เรดาร์ นะครับพี่น้อง อันนี้ข้าวนะครับผม ที่บ้านสวนเองนะครับ พี่น้อง ข้าวที่บ้านสวนเองนะครับ สวยมากนะครับผม ข้างนี้ก็มีข้าวนะครับ พี่น้อง หอดแล้วนะครับผมถึงแล้ว ก็จะมาล้างรถแล้วนะครับผมพ่อก็จะมาล้างรถนะครับ
ก่อนทำเริ่มฉีด
ไม่ล้างก็จะเหม็นนะฮะ อุ้ย
แม่เสียวแม่ฉีดก็
เอาลงเอาลง เราก็จะมาล้างรถแล้วมาล้างมาล้างรถนะคะ เอาพี่น้อง พี่น้อง เราก็จะมาล้างให้สะอาดนะฮะ นี่เหมือนกันนะครับ นี่มาล้างให้สะอาดนะครับ กันกลิ่นเหม็นนะครับผม ถ้าไม่ล้างก็จะเหม็นนะฮะ โอเค ครับผม พี่น้อง ล้างอันนี้ด้วยนะครับผม มันจังโมเมนต์นะครับผม มันค่อยไม่เหม็นนะครับผม โอเคครับพี่น้องครับผม จากเราไปทิ้งขยะมานะครับผมเมื่อพี่น้อง
สวัสดีช่องน้องแม็กกี้สายกินครับ
ฝ่ายนี้เฮ็ดหยังกันนะครับผม
ไอ้หญิงมาลูก
แล้วอันนี้ว่า
ไม่มา
ตำมะละกอนะฮะ
เห็นแล้วลูกข่อยไปแล้ว
เอาโทรศัพท์เจ้า
พี่น้องแก้ว นี่ลุยชาแนลนะครับผมนะครับหมูแดดเดียวนะครับผม เจ๊หญิงครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใส่เอี่ยมเอาเอี่ยมไหมนะ
มึงพี่น้องปลา ปลานะครับผมปลาดุก
ห่วยรถควายแล้ว
ตัวตัวใหญ่ๆเลยนะครับผม
ไหนเปิดตัวนี้เฮ้ย
บ่เปรี้ยวประมาณว่านี่
ว่าอ้วนว่าหันบ่แม่งายท้องเลย
ไปสั่งแก้วได้นะครับผม
โอ้ยปากบ่เสียบอ่ะ
แก้วนี่ลุยซาแนลนะครับ
ครับผมเหลืออยากมากมายนะ
สั่งซื้อแก้วทาง แอท ศูนย์หกหก แอล เจ เอส เค ยู นะครับผม แอท ศูนย์หกหก แอล เจ เอส เค ยู นะครับผม อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม็กกี้สายกินด้วยนะครับผม พี่น้องตามมาพี่น้องเพชร วันนี้ก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับผมโอเคครับพี่น้อง ไปแล้วครับผม